สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ thaiforexschool.com เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับพี่ปรันเนอร์นะครับ ประจำวันที่ 6 เดือนมิถุนายนปี 2556 ขณะนี้เวลา 10 โมงกับอีก 36 นาทีวันนี้ สายหน่อยนะครับ ก็ เช่นเดิมนะฮะเราก็จะมาวิเคราะห์ค่าเงิน EUR เทียบ USD นะครับขอบคุณทางผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับโดยFBS นะครับโบรกเกอร์ใหม่ไฟแรงนะครับ ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะฮะสำหรับรายละเอียดนะ เรื่องการรับรางวัลนะครับบอก spread 3จุดนะครับไม่มี request นะครับไม่มีค่า swap ด้วยนะครับ spread 0.3 จุดนะครับ0.3 จุดก็คือตายตัวเลยนะครับไม่มีมากไม่มีเกินกว่านี้แล้วนะครับรับประกันการ ความสูญเสียเอาเงินเข้านะครับตรงนี้นะแล้วก็มีโบนัสฝากถอนสำหรับผู้เทรดใหม่ด้วยนะครับอย่างในกรณีเปิดบัญชีปุ๊บนะฮะแล้วก็มีการยืนยันตัวตนนะก็รับไปเลยนะครับ5เหรียญนะฮะ ตรงนี้นะครับลองเข้าไปอ่านดูกันได้นะครับ เข้าไปที่ thaiforexschool.com/fbs นะครับก็ตรงนี้เข้ามาดูกันนะฮะ มี คนถามเข้ามานะครับในกรณีที่ บาร์ เครื่องมือพวกนี้หายนะ EA New Order อะไรเงี้ยครับตรงนี้ครับส่วนนี้หายนะครับจะทำยังไงนะครับกด Control ตรงไหนนะฮะ ผมได้เอา Key Hot เนี่ยไปคีย์ลัดเนี่ยไปฝากไปแปะไว้ในเพจแล้วนะครับมันก็จะอยู่ในโซนของ ตรงนี้นะครับ Control E Control F นะครับแล้วก็ Control I นะ Control L นะ Control M หรือว่าเราจะมาเลือกตรงเครื่องมือตรงนี้ก็ได้นะตรง View นี้นะครับ เนี่ยครับเลือกได้เลยนะติ๊กติ๊กเข้าไปอย่างนี้ครับไม่งั้นก็มาที่ Custom นะครับ มาตรง คลิกตรงขวานี่เลยนะฮะคลิกตรงเครื่องมือเขานี้เลย Custom นะครับเราคลิกมาตรงนี้เราก็จะเห็นแถบเครื่องมือนะเราสามารถเลือกเอาเลยว่าจะให้ตรงไหนมาอยู่ตรงไหนนะฮะจะให้ อย่างสมมุติว่าผมจะเอาตรงนี้สลับกันนะครับ ก็ดาวลงมาอย่างนี้ครับ เนี่ยครับสลับได้นะครับหรือว่าจะเอานี่ออกไปนะฮะ จะเอา full screen เข้ามา ประมาณนี้ครับ อย่างตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ลองกดเลือกดูได้นะไม่ยากนะสำหรับ MT4 นะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับว่าเมื่อวานเป็นยังไงนะฮะเมื่อวานเนี่ย จาก Time Frame 15 นาทีนะ ถือว่า วิ่งไม่เยอะนะฮะอยู่ในกรอบของข้างบนนะเป็นการ sideway 2วันติดแล้วนะครับให้ระวังไว้มากที่สุดเลยนะครับในช่วงของตลาดที่ เป็นการ sideway นะครับเป็นการ sideway หลายๆวันนะฮะติดต่อกันนะครับก็มันจะเป็นการบีบอัดของแรงนะฮะถ้าสมมุติว่า ระเบิดแรงขึ้นมาเนี่ยมักจะเป็นทางที่ทิศทางที่ค่อนข้างรุนแรงนะฮะ เรามาดูกันนะฮะจากเมื่อวานเนี่ยก็อยู่ใน swing high swing low ในกรอบนี้นะครับที่ผมตีไว้ในช่วงเช้านะครับก็ไม่มีเกินมาจากนี้นะครับมีอาจหลุดไปบ้างนะครับแล้วก็หลุดลงมานะตรงนี้เมื่อคืนนะถ้าใครตั้ง stop loss ไว้เหนือข้างบนนี่คงจะเจ็บหน่อยนะเพราะว่าโหดมากนะ วิ่งขึ้นไปนะแล้วก็โลดลงมาที่เดิมเลยแล้วก็เป็น uptrend อยู่ในโซนเดิมนะ มาดูจาก time frame day นะฮะตอนนี้เนี่ยก็ถือว่ายังไม่ผ่าน 1.31031 นะก็ยังอยู่ในโซนนี้อยู่นะฮะ ลงปิดตัวต่ำกว่าอยู่นะฮะ วันนี้เนี่ยราคาจะไปไหนนะครับ ก็ต้องมาดูข่าวกันก่อนว่าวันนี้มีข่าวอะไรแรงๆบ้าง เมื่อวานนะฮะ ในตลาดสหรัฐเนี่ยยังคงทรงตัวนะฮะรักษาระดับอยู่ไว้ แนวเดิมนะครับจากการประกาศผลข้อมูลทางเศรษฐกิจที่ออกมาผสมกันทั้งดีและร้ายครับ ทั้งดีและไม่ดีนะรวมๆกันนะครับก็วันนี้เนี่ยข่าวที่น่าสนใจก็ติดตามในฝั่งของ ยูโรโซนนะในช่วงภาคบ่ายนะฮะไม่มีระบุเวลาแน่นอนนะครับการประกาศ การประมูลธนบัตรนะครับอายุครบ10ปีของสเปนนะครับแล้วก็การประมูลธนบัตรอายุครบ10ปีของฝรั่งเศสนะครับ 5 โมงเย็นนะครับข้อมูลคำสั่งซื้อใหม่ของโรงงานในเยอรมนีนะครับแล้วก็มี 6:45 นะ 6 โมงเย็นนะครับก็มีประกาศอัตราดอกเบี้ยของ ECB นะครับแล้วก็ทุ่มครึ่งครับการประชุมของ ECB ซึ่งคาดว่า ECB เนี่ยจะยังคงรักษาอัตราดอกเบี้ยในนโยบายคงเดิมนะอาจจะไม่มีผลต่อในตลาดมากนักนะครับแต่ก็ ขึ้นอยู่กับผลการประชุมอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไงต้องจับตาว่านายมาริโอดากินะจะออกมาพูดอะไรยังไงบ้างนะครับในช่วงของ ดอลลาร์นะครับทุ่มครึ่งนะครับจำนวนผู้ยื่นขอรับประกัน การว่างงานนะครับครั้งแรกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจับตาดูตัวเลขนี้ให้ดีนะครับเพราะว่าจะมีผลในการตัดสินใจในการขานรับโปรแกรมซึ่งมีการซื้อขายสินทรัพย์ในของเฟดด้วยนะครับ โอเคนะครับก็เป็นประมาณนี้นะฮะข่าวที่น่าสนใจนะฮะ ลองมาดูนะครับ ถ้าวันนี้ยัง sideway อยู่คงไม่ side แล้วนะฮะ side มา2วันแล้วไปที่ไหนบ้างก็ได้นะครับหลายๆคนก็บอกนะว่า วันนี้เป็นยังไงถามหลายๆคนนะฮะ ลงนะฮะเขาบอกว่าต้องลงนะเพราะ sell ไว้เยอะนะ <laughs> ก็ต้องดูต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ลองมาดูตรงนี้นะครับ อย่างผมเนี่ย ผมก็กะ sell ไว้นะฮะถ้าราคาขึ้นมาข้างบนนี้จริงๆนะเพราะว่ามันจะทำให้เราลด stop loss ได้น้อยลงนะฮะ ราคาเนี่ยมันขึ้นมาถือว่าขึ้นมาเป็น up trend ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วก็มีการพักตัวอย่างนี้เนี่ยมันก็มีได้2ทางนะก็คือเป็น จะกลับสู่เป็น downtrend นะฮะอาจจะลงมานะครับหรือว่า sideway เพื่อไปต่อแต่ถ้า sideway เพื่อไปต่อเนี่ยถ้าเรา sell โซนนี้เนี่ย range stop loss ของเราเนี่ยก็จะน้อยลงนะแต่ถ้าเรา buy ตามเนี่ย ถ้ามันไปต่อจริงๆเราก็ อยู่บนเหวเลยนะ อยู่บนดอยเลยนะฮะขอโทษ ใน time frame 4 ชั่วโมงนะฮะ ก็ยังอยู่ใน symmetrical triangle เนี่ยที่ผมบอกไว้นะครับ ขยับลงมานะครับ รอทะลุนะครับเมื่อไหร่จะทะลุสักทีนะก็ยังไม่ทะลุนะฮะ รอมากนะครับตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าทะลุขึ้นข้างบนนะรอตามเป้าหมายก็คือแถบสีน้ำเงินนะทะลุขึ้น ทะลุลงข้างล่างนะเป้าหมายก็คือตรงนี้เหมือนกันแถบสีน้ำเงินนี่ครับ แล้วก็มาดูใน1ชั่วโมง1ชั่วโมงนี่อาจจะเห็นได้ชัดหนึ่งนะฮะว่า ตอนนี้เนี่ยราคาทะลุไปแล้วนะครับเพราะว่าแต่ต้องดูอีกทีนะว่าแท่ง4ชั่วโมงจะปิดตัวยังไงนะ อาจจะฟอลลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ราคาไม่สามารถผ่านโซนนี้ได้นะครับ ก็ลอง mark ไว้ในโซนนี้ดูนะ ว่าราคาเนี่ยจะทะลุไปได้หรือไม่นะครับ ถ้าราคาทะลุโซนนี้ขึ้นมาได้นะครับ โอกาสนะครับ ก็จะอยู่ขึ้นมาถึงโซน divergence นี่เลยนะถ้าเป็นแนวโน้มขาขึ้นจริงนะถ้าทะลุขึ้นไปได้จริงๆนะครับ รอพิจารณาโซนแถบสีน้ำเงินนี้ดีๆนะว่ามี strong move ผ่านขึ้นไปได้หรือไม่นะฮะหรือว่ามีสัญญาณกลับตัวนะแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยมีสัญญาณกลับตัวในโซนแถบสีน้ำเงินนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ราคากำลังยื้อกันอยู่นะครับว่าฝั่งไหนจะชนะกันแน่นะครับ มาดูใน time frame 15 นาทีบ้างครับแทบจะใช้ trend line เก่าได้เลยนะฮะใน time frame 15 นาทีเนี่ย นี่ครับ มันอยู่ในโซนเดิมหมดเลย นี่ครับเอา trend line เก่ามาใช้เลยนะฮะ ยาวอีกนิดหนึ่งเนี่ยก็ลองดูในกรอบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยใช้ Fibo วัดนะจากตรงนี้ครับ ก็จะเห็นได้ว่าจาก time frame 15 นาทีตอนนี้ราคานะพยายามยืนเหนือ 61.8 นะครับ เมื่อวานหลาย double top มากนะทำ double top แต่ไม่ลงครบของ cycle นะตรงนี้ ก็มาทดสอบตำแหน่งนี้อีกนะครับรอดูว่า จะลงมาข้างล่างนี้ได้หรือไม่นะ รอดู2โซนนี้นะถ้าใครจะดัก sell นะเห็นว่าดัก sell กันเยอะนะ ลองดูถ้าใครจะดัก sell ก็2โซนนี้นะครับ แต่ถ้า ทะลุโซนนี้มาได้นะครับ ทะลุ divergence zone มาได้นะครับ พิจารณา buy ได้เลยนะฮะดูสัญญาณกับตัวรอย่อนะครับ นี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมา 261.8 นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับในวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ